สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องชมพู่ซากุระน้อยนะคะแล้ววันนี้นะคะ เรานะคะจะไปเล่นด่านกระโดดออปปี้กันนะคะแล้วเราจะให้ ไอ ดี ไว้บนนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะโอ้โหชนะแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ใครอยากให้ทำคลิปอะไรบอก